นี่ค่ะทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้กลับมาใหม่ FJK ครั้งค่ะ ก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft ซึ่งมันเป็นแมปนะแต่น้องอ่านไม่ได้ ก็เลย เป็นแมปนี้ เอิ่ม เป็นแมปที่มีชื่อว่า อะไรอะ อะไรนะจำไม่ได้อะ ก็นั่นแหละตามชื่อคลิปจบไม่มีอะไรมาก <laughs> อันนี้อะไรอะ โอ้ ฉันไม่อยากตายตอนนี้ สร้างโดย อะไรเต็มไปหมด อันนี้เขาก็จะบอกว่าเป็นกฎมั้ง The best ห้ามจับ อะไรมันวะมึน อู้อาหารโดให้หมด <laughs> โอเคใส่โอเค คือน้องแปลไม่ออกนะ แล้วแม่งก็มาเล่น ดีเหมือนกัน วิ่งเหรอ โซคิว ทำไมเสื้อเป็นอย่างนี้อ่ะมึนละ อันนี้ เดี๋ยว อันนี้เป็น อู้ diamond ใส่ diamond เข้าไป <laughs> เอารองเท้า อากาศเก็บไป อ่ะ เก็บ เดี๋ยวน้องลืมเปิดไอ้นี่ อ๋อ เปิดแล้วนี่เว โอเค อันนี้อะไร ขึ้นไปทำอะไร แล้วมันเป็นยังไง โอ้ อะไรอ่ะ เป็น stage เป็นด่านนั่นเอง ลงไปเร็วๆได้ไหม ลงไปเร็วๆได้ไหมอ่ะ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ลงไป ลง ลงไป ลงไปอีกแค่นิดเดียว จะออกไปแตะขอบพื้นแล้ว เย้ โอเค แล้วเราจะอ้อมทำไมวะ แม่งก็อยู่ตรงเนี้ย โอ้ โอเค stage ที่หนึ่ง กระโดดใช่ไหม ข้างล่างมันไม่มีอะไรใช่ไหม เรียก <laughs> พลาดตั้งแต่อันแรก เงือบ อุ้ย เลยอีก ดีเหมือนกัน นี่เป็นแบบอะไร ไม่รู้เหมือนกัน โหลดมา เสร็จปุ๊บ อัดเลย เดี๋ยว ปุ่ม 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 มันคืออะไรอ่ะ ไม่เป็นไรของมันไม่ตกอยู่แล้ว เอ้า เข้าไปสิ อยากลอง อ้าว มันให้เรามาตายใช่ไหม <laughs> โอ้ my โอเคค่ะ สรุปคือตรงนั้นเป็นตัวหลอกนะคะ ก็อย่าไปเล่นเด็ดขาด เล่นพิเรน อู้ เกือบหล่นแล้วเมื่อกี้ อันนี้ป้ายอะไรอะ แล้วมันมีอะไรแปลกใหม่ไหม อุ้ย เกือบหล่น เอาแล้ว stage ข้างหน้า แล้วป้ายมาวางทำไมเนี่ย อะไรเนี่ย ไม่เข้าใจ stage ที่2เป็นน้ำแข็งเหรอ เดี๋ยว อยากรู้อีกแล้วอะ นั่นไง อีตัวหลอก ฉันจะไม่สนใจนะคะ โอเค แอบ เป็นน้ำแข็งจริงๆด้วยค่ะคุณผู้ชม ก็จริงๆเนี่ย อันนี้ก็เป็น texture pack ใหม่ ซึ่งไม่เกี่ยวกับอะไรกับแมปนี้เลย แต่น้อง ก็หล่นอยู่ดีไม่ใช่แล้ว สักครู่ เวบเวบเววเวว ทำไมมันไม่ไป อาหารก็มีนะ อุ้ย ไม่ดีมั้ง อย่าลื่นสิลูก สงสัยต้องกดย่อไปเรื่อยๆแล้วมั้ง โอ้ My God ขี้เกียจนะรู้ไหม อ้าว มืดแล้ว <laughs> มืดไวจุงเบย แอบ โอเค กินสเต็ก สักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งนะ มาตกอะไรก่อนหน้านี้นะ ชีวิตเนาะ ชีวิต ถ้ากระโดดตรงนี้ไม่ถึงแน่นอน แวบโอ้เพื่ออะไร ถึงนะ ถึง เย็ดเค ไม่ถึง สิงเป็ด โอเคก็มาถึงแล้ว ที่เดิมที่น้องตกเมื่อกี้ โอเค ขอร้อง ขอร้อง ขอให้ถึง เรียบ โอเคถึงแล้ว โอ้ ลงล่างเหรอ ลงล่างก็ได้ stage ที่3โอ้โห บันได ฉันเกลียดบันได ฉันเกลียดบันไดเหลือเกิน เรียบ โอเค แรก อ๋อ มีคนส่งไลน์มา ไอ้ละกุ้งงง ทำไมมันกระโดดไม่ไปละลูกมึนตึบ เรียกชื่อ โอเค รู้สึกว่ามัน ยากตั้งแต่ stage ที่2สำหรับน้องนะ เพราะน้องมันไม่ค่อยเก่งเรื่องกระโดดสักเท่าไหร่ นั่นไงอีกแล้ว ฉันอยากสู้กับ จริงๆ ฉันอยากจะฆ่าตัวตาย ในเกมนะไม่ใช่ชีวิตจริงนะลูกนะโอเค โอเคไม่รู้จะพูดโอเคไปถึงเมื่อไหร่โอ๊ย <laughs> ไอเราก็ไปทุบบันไดเขาปะโถชีวิต ไหนๆก็ทุบแล้วโกงแม่งเลย <laughs> แม่งโคตรจะโกงแล้วแม่งก็ตกอยู่ดีเฮ้อ เราจะมาโกงกันนะคะเฮ้ออินดี้ ทำไม มันกระโดดไม่ไปเหรอ มันกระโดดแล้วนะ คือน้องกระโดดแล้วเมื่อกี้ จริงๆ จริงๆนะเว้ย จีจีนะ เนี่ยมันกดแล้วมันไม่ถึงอ่ะ เนี่ยกดแล้วไม่ถึงอ่ะขออนุญาตโกงแม่ง <laughs> แม่งไม่มีใครโกงแล้วนะ เราแม่งโกงคนเดียวอ่ะ ยาหล่นนั่นไงว่าแล้วเชียร์เฮ้ย กำลังจะปิดไฟล์เลย ไม่ต้องแม่งแล้ว บอกเลยน้องจะไม่ปิดไฟล์นะครั้งนี้โกงแม่งนะคะ นูบ อย่าหล่นสิ โอเค โอเคเดี๋ยวน้องขอปิดไฟล์โอเค stage 4คืออะไรน้ำ อ๋อสลาม ทำไมสลามหน้าตาอย่างนี้ใน texture pack นี้อะลูก ตายไปโอเค ตัวเล็กมันไม่ค่อยจะทำอะไรเราอยู่แล้ว ตายไป เอ อ๋อตรงนี้พอได้อยู่ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมสลามบอลช่างมันเถอะ ช่างแม่ง แม่ง ลืมแล้วเล่นยังไง อะไร โอ้โห ขึ้นยาวเลยอะ ขึ้นยาวอะ โอ้ my god ไม่อยากตกเลย โอเค ผ่านแล้ว ต่อไปกดย่อไปแล้วกันเนาะ อู้เสียว เสียวตกนะ <laughs> มันขึ้นยากรู้ไหมลูก โอเค เราจะมาใช้สูตรเกลียน อ้าว เราเผลอเปิดไฟไปแล้วเหรอ <laughs> แม่งเกรียนเกิน <laughs> แม่งไม่มีใครเกรียนขนาดนี้แล้วมั้งเนี่ย โอเค โอเคก็มีอะไร ไม่มีเลยเลย สร้างมาเพื่ออะไรคะ โอเค ไม่มีอะไร แล้วก็อันนี้ล่ะ ไม่มีอะไรเหมือนเดิม แวบ อู้ เกือบตก โอเค ไป stage อ้าว final stage แล้วเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่มีพวกซอมบี้แล้วเหรอ ลืมกดกระโดด ดีเหมือนกัน กินสเต็กก่อน กินสิ โอเค เอ้ย เซ็งเป็ด กระเทียมไก่ อร่อยเลย ไม่ใช่ละ ทำไมกระโดดไม่ กระโดดเลยทุกทีเลย จริงๆ อุ้ย อย่า ลงกระแทกพื้น เอ้า เมื่อกี้ถึงแล้วเราจะกดถอยหลังทำไม มึนละ เว็บ โอเค รอดปลอดภัย สบายใจหายห่วง ไม่ใช่ละ โอเค ขอ set spawn ขี้โกงแม่ง อะไรงี้ โอเค confirm นั่นไง ว่าแล้วฉันต้องเป็นอย่างนี้ อีกแล้ว เอ้ย มึน แล้วมันจะเลยทำไมวะ เอ้า เอ๋ โอเค ขออนุญาตอีกรอบ แอดแม่ง แล้วก็กระโดดไปใช่ปะ ว่าแล้วเชียว เฮ้อ ขี้เกียจเล่นแล้ว จริงๆค่ะ บอกเลยว่าจริงๆ กระโดดมาตรงนี้ แล้วก็กระโดดไปตรงนี้ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเอียงนิดนึงคือติดหัว Go kill the best คืออะไร อันนี้ในกล่องมีอะไร What? What the คือ เล่นมาทั้งหมด เพื่อมาเอาแค่นี้ อันนี้อะไรอะหัวไดมอนด์ ไดมอนด์เป็นอะไรอะ ดูไม่ออก ไหนๆเราก็โกงแล้ว เราโกงได้แบบ อันนี้คือแมปทั้งหมดใช่ไหม โอเค ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกัน เดี๋ยวน้องจะโกงอีกรอบหนึ่งแล้วลองเล่นอีกรอบ ก็น้องจะพยายามไม่โกงแล้วนะคะ ก็จะพยายามนะ <laughs> โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ โอเคค่ะ บ๊ายบาย รักก่อย <laughs>